เฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไมเนี่ย
อยากมีอะไรด้วยอะ
โอ้โหก็ดูนี่สิครับคราบน้ำมันเกาะเต็มมุ้งลวดไปหมดเลยอะ
ตีตั้งแต่ในครัวยันห้องน้ำ
บางทีเนี่ยอาจจะคิดถูกก็ได้นะที่ไม่แต่งงาน โอ้ย
เป็นอะไรพี่กรณ์ เหนื่อยเหรอทำไมหน้าซีดจัง
ช่วงนี้พี่ทำงานหนักอะเดียวเนี่ยดูดิน้ำหนักลบตั้ง5 โล
อืมทำไมน้ำหนักลดมามากขนาดนี้อ่ะพี่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าพี่ไม่ได้เป็นไรหรอกเพียงแต่ว่าพี่ทำโอทีดึกทุกคืนเลยหาเงินค่าเทอมให้ลูกก็เลยไม่ค่อยมีเวลากินข้าว
แล้วทำไมพี่ไม่ส่งลูกเรียนโรงเรียนรัฐบาลล่ะเข้าเอกชนทำไม
ก็เมียพี่นะสิเขาอยากให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆจะได้ไม่น้อยหน้าคนอื่นเขา
งั้นพี่กรณ์นอนพักไปก่อนนะเดี๋ยวเดียไปทำกับข้าวให้กิน
เมียพี่ไม่เห็นดูแลพี่แบบนี้บ้างเลย ขอบใจมากนะเดีย
จ้ะ เติมข้าวอีกไหมพี่กรณ์
พอแล้วเหรอเดียพี่อิ่มละ
งั้นพี่กรณ์เอานี่กลับไปกินด้วยนะเดียทำเผื่อเยอะเลย
โชคดีนะเนี่ยที่บ้านเดียอยู่ใกล้ที่ทำงานพี่ พี่ก็เลยแวะมานอนได้บ่อยๆ <laughs> แล้วนี่อยู่คนเดียวไม่กลัวขโมยบ้างเหรอ
ขโมยมันผ่านรปภหน้าหมู่บ้านมาไม่ได้หรอกพี่ไม่ต้องห่วง
ก็จริงนะ ขนาดรปภมันจำพี่ได้นะว่าพี่เป็นพี่ชายเดียมันยังไม่ยอมให้เข้าเลยต้องให้เดียออกไปรับอ่ะ
เพราะงั้นพี่กรณ์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดียอยู่ได้
<laughs> ไม่ได้สิเราอายุมากขึ้นทุกวันจะอยู่คนเดียวไปแบบนี้เหรอ พี่ว่าเดียควรจะมีแฟนแล้วก็แต่งงานได้แล้วนะเผื่อพี่ตายไปอ่ะพี่จะได้นอนตายตาหลับ
อายุห่างกันแค่ไม่กี่ปีจะรีบตายไปไหนพี่กรณ์อยู่ด้วยกันก่อนสิ
ไม่รู้ล่ะพี่ว่าเดียต้องหาแฟนได้แล้วถ้าเดียไม่ยอมหาเดี๋ยวพี่หาให้ <laughs> อุ้ย เมียโทรตามอีกแล้ว ครับ จ้าเนี่ยกำลังออกจากออฟฟิศ เดี๋ยวไปแป๊บนึง ครับ ท่านเดี๋ยวพี่ต้องกลับก่อนแล้วเดียว
อย่าลืมเอากลับบ้านไปด้วยนะ
โอเคจ้ะ ไปก่อนนะ
กลับดีๆนะ ไงฝน เฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นไรอ่ะ ร้องไห้ทำไมเนี่ย เออแกรออยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวฉันเอาไปรับ ค่อยๆเดินนะ โอ้ย ไหนแกร้องไห้ทำไมเล่าให้ฉันฟังได้นะ
ผัวฉันไม่กลับบ้านมาตั้งหลายวันแล้วอะเดียฉันโทรไปก็ไม่รับอะ ฉันจะทำยังไงดีอะเดีย
แกทะเลาะกันหรือเปล่า
ผัวฉันเขา อยากมีอะไรด้วยอะแต่ฉันท้องอยู่ฉันก็เลยปฏิเสธเขาก็เลยโมโหอะบอกว่าฉันทำหน้าที่เมียได้ไม่ดีอะ เขาก็ขับรถออกจากบ้านไปเลยอะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมา ส่วนแกน่ะควรไปปรึกษาหมอ ว่าควรมีเพศสัมพันธ์ระดับไหน ตอนท้องเนี่ย แกจะได้ทำหน้าที่เมียที่ดีได้ตอนท้องไง
รู้งี้ฮะฉันไม่มีลูกก็ดีอะ เดีย ฉันขอค้างอยู่สักคืนได้ไหมฉันไม่อยากกลับไปอยู่บ้านคนเดียวอะ
ได้สิ แต่ว่า ถ้าผัวแกกลับมาไม่เจอเนี่ยเขาจะไม่โมโหอีกเหรอ
งั้นฉันขอพักที่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วหายเหนื่อยฉันก็จะกลับ
อืม
ขอบใจนะ
อืมต้องร้อง
เดีย นี่กัน เป็นรุ่นน้องของพี่ที่มหาลัยเขาทำงานอยู่ที่เดียวกับพี่ กันก็เป็นคนดีมากเลยนะแล้วก็ขยันทำงานด้วยนี่ที่สำคัญนะเขายังโสด
พี่กรณ์พี่ก็ชมเกินไปนะ <laughs> ผมเขินแล้วนะเนี่ย
ตามสบายนะคะ เดียขอตัวไปทำกับข้าวก่อน
คุณเดียครับ ผม ขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เชิญค่ะ
ทำอาหารไทยในครัวปิดแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ผมว่าคุณเดียน่าจะต่อเติมครัวไทยออกไปนะ โอ้โห แล้วดูนี่สิครับคราบน้ำมันเกาะเต็มมุ้งลวดไปหมดเลยอ่ะ แล้ว พื้นห้องครัวก็เหนียวเหนียว ทำความสะอาดบ้างนะครับ
คุณการออกไปรอข้างนอกก่อนนะคะ ฉันทำอาหารแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
คุณเดียครับเมื่อกี้ ประตูห้องน้ำมันบวมนะครับคุณเดียควรจะเปลี่ยนนะครับ
ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่มีเวลาเลย
แล้วนี่ ห้องครัวไม่มีพัดลมดูดอากาศแล้วครับแบบนี้กลิ่นอาหารก็เหม็นคุ้งบ้านเต็มไปหมดสิครับคุณเดีย
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้เลยค่ะ พี่กรณ์รออยู่นะคะ ช่วยออกไปคุยเป็นเพื่อนพี่กรณ์หน่อยค่ะ
ครับ
เดียมาเดี๋ยวพี่ช่วยดีกว่า
พี่กรณ์
หืม
พี่กรณ์ว่าห้องครัวของเดียเนี่ยสะอาดหรือสกปรก
ก็สะอาดดีเนี่ยเดียสะอาดกว่าบ้านพี่ ทำไมอ่ะ
เดียว่า พี่กรณ์ไม่ต้องพาคุณกันมาที่นี่อีกแล้วนะ เดียกับเขาเข้ากันไม่ได้หรอก
ทำไมอะเดียมีอะไรอ่ะ
เขาติทุกเรื่อง ติตั้งแต่ในครัวยันห้องน้ำไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ไหว ปากไม่ดียังไม่พอ กินข้าวเสร็จก็ยังไม่ช่วยหยิบจับอะไรเลยไม่เห็นเหรอคะ
เออว่ะ ก็จริงเนาะ ที่ทำงานมันก็เป็นเหมือนกัน ไม่น่าล่ะมันถึงไม่มีแฟนสักทีเนี่ย
พี่กรณ์ การที่เดียไม่มีคู่ไม่ใช่เพราะว่าเดียหาผู้ชายไม่ได้หรือว่าอกหักจากคนเก่านะ แต่เป็นเพราะว่าเดียอยู่คนเดียวแล้วมันสบายใจกว่า ขนาดพี่กรณ์มีภรรยาที่ดี ก็ยังเหนื่อยยากลำบาก แสนสาหัสเลยไม่ใช่เหรอคะ
เอ้ย พี่เหนื่อยว่ะเดีย บางทีเนี่ยอาจจะคิดถูกก็ได้นะที่ไม่แต่งงาน
เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่กรณ์ เล่าให้เดียฟังบ้างได้ไหม
เมียพี่อะเขาไล่แม่บ้านออกอีกแล้ว ทะเลาะกันเสียงดังเลยเพื่อนบ้านโทรมาบอกพี่พี่อะอายเขาเลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่กรณ์
คนอื่นอาจจะคิดว่าพี่โชคดีนะที่ได้เมียสวยอะเดียแต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าก่อนที่จะแต่งงานกันเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมด แต่พอแต่งงานกันปุ๊บนะ นิสัยเขาไม่ได้ดีเหมือนหน้าตาเลยเดีย
เขาเป็นยังไงเหรอคะ
เขาเป็นคนขี้เกียจมาก พอแต่งงานปุ๊บนะเขาก็ลาออกมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวแต่ไม่เคยทำงานบ้านเลย พี่ก็เลยต้องจ้างแม่บ้านมา แต่ก็อยู่ไม่ทนสักคน วันๆนะเขาเอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือไม่ก็ไปช้อปปิ้ง พี่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะก็ไม่เคยมาดูแลมาเอาใจเลย
โถพี่กรณ์ แล้วจะเอายังไงต่อล่ะคะทีนี้
<sighs> พี่คิดว่าจะต้องพูดกับเขาให้เด็ดขาดแล้วล่ะเดีย ถ้ายังไม่ปรับปรุงตัวนะ พี่ก็คงต้องขอหย่า อยู่คนเดียวสบายกว่าอย่างที่เดียว่าจริงๆนั่นแหละ ถ้าเกิดเราหาคนดีๆเป็นคู่ชีวิตไม่ได้ก็อย่ามีมันเลย
ถ้าแผ่นดินนี้สิ้นคนที่พึงเชย อย่ามีคู่เสียเลยจะดีกว่า จริงไหมคะ
<laughs>
ฝน
เดีย ฉันจะหย่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอท้องอยู่นะ
ก็เพราะฉันท้องเนี่ยแหละผัวฉันมาถึงไปมีเมียน้อยอ่ะ ที่มันไม่กลับบ้านอ่ะก็เพราะไอ้น้อยบ้านผู้หญิงมา
อ่ะพี่ว่าลองคุยกันดีๆอีกทีดีไหม
จะให้คุยอะไรอีกอะพี่กรณ์ยังไงนะฝนก็ไม่ใช่ผู้ชายร่วมกับคนอื่นเด็ดขาด
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่อยากให้เธอหย่าแล้วก็ได้เปรียบ ในระหว่างเนี้ยเธอก็รวบรวมหลักฐานการมีชู้ทั้งหมดนะแล้วก็จ้างทนายจัดการ จะหย่าทั้งทีเนี่ยเธอต้องได้เงิน ผัวเธอต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องดูแลลูก
จริงของพี่กรณ์นะ เรือนหออ่ะต้องเป็นของเธอกับลูกเท่านั้น อย่าให้เมียน้อยมาแย่งไปได้นะ
ขอบคุณพี่กรณ์มากนะคะที่เตือนสติฝน เดีย เธอไม่มีแฟนไม่มีคู่อ่ะ ดีที่สุดแล้ว
ใช่ งั้นต่อไปพี่ก็คงไม่ต้องหาแฟนให้น้องอีกละถ้าหาคนดีๆมาเป็นคู่ชีวิตไม่ได้นะก็อย่ามีมันเลย แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคำคนนะ ถ้ามีใครมาว่าน้องเดียเนี่ยบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ขอบคุณพี่กรณ์นะ ที่เข้าใจเดียสักที ถึงแม้ไม่มีคู่ครอง ก็อย่าคิดว่าเป็นเคราะห์ หรือเรื่องเสียหาย อาจเป็นโชคดีก็ได้ เพราะมีอิสระไม่มีภาระผูกพัน ถ้ามีคู่ชีวิตที่ไม่ดี อย่ามีซะดีกว่า
ทะเลาะกันหรือเปล่า
ขอโทษค่ะ
เออก็จริงนะ นี่ขนาดว่าพี่เป็นพี่ <coughs> เอาใหม่
โอเคเข้าเดียนะเดียส่งให้หน่อย
ยังไงเห็นไหม เพราะงั้นอะไรนะคะ ขอโทษค่ะ
เอ้ย พี่เหนื่อยว่ะเดีย บางทีเดียอาจจะพูดถูกนะ อะไรวะลืมอีกแล้ว แล้วเนี่ยต้องได้เปรียบ ไม่ใช่
จะหย่าทั้งทีอะมันต้องได้เงิน
เออจะอยาก
5 4 3 2
ถึงแม้ไม่มีครูอะ
ครู่เลย สักครู่เนี่ยดึงอ่ะดึงอ่ะดู